ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ คดีที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เต็มไปด้วยความเหลวไหล เพราะมีทั้งจอมลวงโลก ทั้งมุ่งร้ายและการนอกใจ รวมถึง UFO และมนุษย์ต่างดาว ที่กำลังแอบยึดครองโลกอยู่ เวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 10 กันยายน ปี 1999 เมื่อพนักงานธนาคารที่ชื่อเกิร์ลลี่ ชิลมาทำงานไม่ตรงเวลา ผ่านไป 10 นาที เพื่อนร่วมงานของเธอจึงได้โทรสายด่วน 911 เพื่อแจ้งความ แค่มาสาย 10 นาที ทำไมเพื่อนร่วมงานของเกิร์ลลี่ถึงต้องร้อนอกร้อนใจขนาดนั้น เรามาย้อนเวลากลับไปเมื่อ 9 ปีก่อนด้วยกันครับ เกิร์ลลี่ ชิลเกิดที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปี 1963 ในต้นศตวรรษที่ 90 เธอเดินทางไปเที่ยวที่อเมริกา จนกระทั่งได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ Daizien Hossencofft ซึ่งตกหลุมรักเกอร์ลี่ตั้งแต่แรกพบ หลังเธอกลับประเทศไปแล้ว เขาก็ยังเขียนจดหมายหาเกอร์ลี่อยู่เสมอ ในปี 1992 เดียเซียนก็ขอเธอแต่งงาน พร้อมทั้งขอให้คิดเรื่องอพยพไปอยู่อเมริกา ตอนนั้นเขาได้เขียนจดหมายหาพ่อแม่ของเกอร์ลี่ โดยมีเนื้อหาว่า ผมทำงานที่นาซาเกิดที่สวิตเซอร์แลนด์ แม้พวกคุณจะไม่อนุญาตให้ผมคบกับเกอร์ลี่ แต่ผมก็ไม่แคร์ เพราะมั่นใจว่าเธอจะแต่งงานกับผมอย่างแน่นอน ความจริงแล้วเดียเซียนผู้หยิ่งยโสผู้นี้เป็นใครกันแน่ เขามีชื่อเดิมว่าอามานชาเวส เกิดที่เมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 1965 พ่อแม่หย่ากันเมื่ออายุได้ 6 ขวบ หลังจากนั้นเขาและพี่สาวก็อาศัยอยู่กับพ่อ เมื่ออามานอายุได้ 23 ปี เขาก็แต่งงานกับรูธภรรยาคนแรก และมีลูกด้วยกัน1คน ในแบบฟอร์มของทะเบียนสมรส เขาเขียนเอาไว้ว่าตัวเองเป็นนักเทคนิคการแพทย์ ด้านภูมิคุ้มกันวิทยา ทว่าความจริงแล้ว เขายังเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทำงานพาร์ทไทม์ในโรงพยาบาลเท่านั้น ในปี 1987 อามานก็เรียนจบมหาวิทยาลัยจากคณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี เนื่องจากอยากเรียนต่อจึงได้พยายามยื่นสมัครไปที่คณะแพทยศาสตร์ แต่กลับถูกปฏิเสธทั้งหมด หลังจากนั้นไม่ถึง 3 ปี เขาก็หย่ากับรูธ โดยเธอค้นพบว่า ถ้าหากมีคนปฏิบัติกับอามานแบบธรรมดา เพราะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เก่งมากมายขนาดนั้น หรือแสดงความเคารพต่อเขาไม่มากพอ รวมทั้งพูดถึงเรื่องที่เขาถูกคณะแพทยศาสตร์ปฏิเสธขึ้นมา อามานก็จะโมโหจนเป็นฟืนเป็นไฟเลยทีเดียว ในเดือนมิถุนายนปี 1990 อามานก็เข้าเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยยูทาห์สเตทได้สำเร็จ เขาบอกเพื่อนและอาจารย์ว่าภรรยารวมถึงลูกเสียชีวิต เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ ระหว่างที่เธอขับรถมารับเขา ทำให้รู้สึกโทษตัวเองเป็นอย่างมาก แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น อามานยังบอกอีกว่าเขากำลังทดลองบางอย่างอยู่ เพื่อเกลี้ยกล่อมขอของเหลวสีแดงจากเพื่อนนักศึกษาร่วมชั้น ต่อมาทางมหาวิทยาลัยจึงพบว่าเขาแก้ไขทรานสคริปต์สมัยปริญญาตรีและปลอมแปลงจดหมายแนะนำตัวขึ้น จึงได้ให้อามานพ้นจากสภาพนักศึกษาทันที เนื่องจากกลัวคนจดจำได้ อามานจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็น Daizien Hossencofft โดยเขาตั้งชื่อและนามสกุลนี้ขึ้นเองตามอำเภอใจ ฤดูร้อนในปี 1992 หลังถูกไล่ออกจากคณะแพทย์ เดียเซียนก็ย้ายไปอยู่เมืองแอลบูเคอร์กี รัฐนิวเม็กซิโก เขาบอกกับเพื่อนบ้านว่าตนเองเป็นนักชีววิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์ ที่สามารถพัฒนายาอายุวัฒนะ ที่มีสรรพคุณช่วยต้านมะเร็งได้ เขายังบอกอีกว่าตนเองกำลังป่วยต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อเข้ารับการผ่าตัดรักษาเร่งด่วน และอธิบายเพิ่มเติมว่าถ้าหากผ่านการรักษาขั้นแรกไปได้ ก็จะอยู่ต่อได้อีก 8 ปี ถ้าผ่านการรักษาขั้นที่ 2 ไปได้ ก็จะอยู่ต่อได้อีก 5 ปี และถ้าหากผ่านการรักษาขั้นที่ 3 ก็จะอยู่ได้อีก 2 ปี คำพูดนี้เฉลียวฉลาดมาก เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปี เพื่อนบ้านต่างก็เห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อนั้นเขาจึงฉวยโอกาสโอ้อวดว่าทั้งหมดเพราะเขารักษาตัวเองสำเร็จ บรรดาเพื่อนบ้านต่างก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจ แม้จะยังระแวงสงสัยในยาของเดียเซียนอยู่บ้าง แต่ก็ยอมควักกระเป๋าซื้อยาของเขามาใช้ จนเดียเซียนสามารถทำเงินก้อนโตได้จากการขายยาปลอมดังกล่าว เดียเซียนมีเรซูเม่ความยาวขนาด 7 หน้ากระดาษ ที่ด้านในเขียนชื่อประกาศนียบัตรเยอะแยะมากมาย รวมถึงงานวิจัยที่ตีพิมพ์อีกกว่า 40 เล่ม เพราะสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลาย ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าประวัติการศึกษาทั้งหมดของเขาเป็นของปลอม เรซูเม่ฉบับนี้จึงกลายเป็นหลักประกันช่วยให้หลอกลวงเงินได้ต่อ เขายังบอกอีกว่าตนเองกำลังทำการทดลองหลายโครงการ และจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในไม่ช้า เดียเซียนหลอกลวงคนเยอะมาก แม้กระทั่งคุณปู่วัย 70 ปี ก็ยอมทุ่มเงินให้กับเขา รวมกันเข้าก็มีมูลค่ามากกว่า 100,000 ดอลลาร์ แน่นอนว่าเงินจำนวนนี้ไม่ได้ถูกใช้เพื่อการวิจัยแต่อย่างใด เขาเป็นเพียงแค่จอมวายร้าย หน้าซื่อใจคด ที่ผลาญเงินในนามของการศึกษาวิจัยเท่านั้น ในวันที่ 28 ธันวาคม ปี 1992 เดียเซียนได้ออกไปซื้อแหวนวงหนึ่ง วันรุ่งขึ้น เกอร์ลี่ก็เดินทางถึงอเมริกา หลายวันต่อมาพวกเขาก็แต่งงานกัน ในวันที่ 8 มกราคม ปี 1993 ซึ่งจนถึงตอนนี้เกอร์ลี่ยังไม่รู้เลยว่าความจริงแล้วสามีเป็นคนแบบไหน เพราะในสายตาของเธอ เดียเซียนถือเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจตั้งรกรากอยู่ที่เมืองแอลบูเคอร์กี โดยเกอร์ลี่ได้งานเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ในปี 1996 ทั้งสองก็ย้ายไปอยู่ในตัวเมือง หลังจากนั้นเดียเซียนก็มักจะไม่อยู่บ้านบ่อยครั้ง เขาบอกว่าตนเองได้รับภารกิจบางอย่าง เมื่อกลับมาถึงบ้านก็จะมาคุยโวกับภรรยาว่าเพิ่งทำการผ่าตัด 12-16 ชั่วโมงไปหลายครั้งด้วยกัน พฤติกรรมหลอกลวงเอาเงินของเดียเซียนยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสถานการณ์ทางการเงินของเขาจึงดีมาก แน่นอนว่าภรรยาย่อมไม่รู้ถึงวิธีการหาเงินของสามีเลย เกอร์ลี่ขับรถ BMW ปี 1995 ส่วนเดียเซียนก็ขับรถจากัว โดยเขาเคยโอ้อวดกับบรรดาเพื่อนบ้านว่าตนเองซื้อรถด้วยเงินสดเต็มจำนวน เดียเซียนกับเกอร์ลี่อยากมีลูกด้วยกัน แต่ต่อมาเกอร์ลี่กลับตรวจพบว่าไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง จู่ๆเดียเซียนก็อุ้มเด็กทารกกลับมาบ้าน ทำให้เกอร์ลี่ตกใจเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าแม่ของทารกเป็นชาวเอเชีย เขารับเลี้ยงเด็กคนนี้มาอย่างถูกกฎหมาย โดยไม่ได้พูดอะไรอีก และไม่อนุญาตให้เกอร์ลี่ถามเพิ่มเติมด้วย เธอจึงต้องยอมรับทั้งหมดไปอย่างเงียบๆ ในปี 1998 หลังจากแต่งงานกันได้ 5 ปี เกอร์ลี่ก็เริ่มสงสัยว่าเดียเซียนอาจจะนอกใจ เพราะมักจะมีผู้หญิงปริศนาโทรเข้ามาที่บ้านและบอกว่าเป็นคู่หมั้นของเดียเซียนอยู่เสมอ นอกจากนี้สามีก็ยังมีห้องลับที่คอยล็อกประตูเอาไว้ตลอด อีกทั้งยังไม่เคยอนุญาตให้ภรรยาเข้าไป แต่มีวันหนึ่งเมื่อเดียเซียนไม่อยู่บ้าน แต่ประตูก็ไม่ได้ล็อก เกอร์ลี่จึงตัดสินใจเข้าไปดู จนกระทั่งพบกับจดหมายจากทนายที่พูดถึงคดีความต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเดียเซียน รวมถึงหมายศาลที่สั่งให้เขาอยู่ห่างจากผู้หญิงคนหนึ่ง FBI เคยตรวจสอบเดียเซียน เพราะสงสัยว่าเขาอาจจะวางยาผู้หญิงบางคน เขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แต่ขายยาปลอมและหลอกลวงเงินเป็นต้น ในห้องนั้นยังมีจดหมายรักที่ผู้หญิงมากหน้าหลายตาเขียนส่งมา และประกาศนียบัตรต่างๆ ที่เดียเซียนปลอมแปลงขึ้นเองด้วย เมื่อเห็นทั้งหมดนี้แล้ว เกอร์ลี่ก็เริ่มกังวลถึงอนาคตของตนเอง ในตอนแรกเธอแค่บ่นให้เพื่อนร่วมงานฟัง แต่นับวันเธอก็ยิ่งระแวงมากยิ่งขึ้น ถึงขั้นที่ติดต่อไปหานักสืบ FBI รายหนึ่ง พร้อมทั้งบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ก็ขอให้ตรวจสอบเดียเซียนก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าสามีเป็นแค่ 18 มงกุฎ ทำไมเกอร์ลี่ต้องหวาดระแวงถึงความปลอดภัยของตนเองมากขนาดนั้น นั่นก็เพราะตั้งแต่เธอค้นพบความลับของเดียเซียนเป็นต้นมา เขาก็เริ่มให้บทเรียนเธอต่างๆนานา ถึงขั้นเคยต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีถึง2 ครั้ง ในขณะเดียวกัน สามีก็พยายามทำให้ภรรยาตกอยู่ในอันตราย โดยแซงว่าเป็นเหตุสุดวิสัย ครั้งร้ายแรงที่สุดก็คือ เดียเซียนบอกให้เกอร์ลี่ขับรถออกไปซื้ออาหารจากร้านแห่งหนึ่ง พร้อมทั้งเน้นย้ำให้เธอขึ้นทางด่วนเท่านั้น ซึ่งเกอร์ลี่ก็รับปากด้วยความหวาดระแวง ผ่านไปพักหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงสัญญาณการขโมยดังขึ้นที่โรงรถ เมื่อเดินไปถึงที่นั่นก็เห็นว่าเดียเซียนกำลังถืออุปกรณ์ทำบางอย่างกับรถอยู่ วันหนึ่งในปี 1998 ขณะที่เกอร์ลี่กำลังวางแผนกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่มาเลเซีย ก่อนออกเดินทาง เธอจึงได้ตรวจสอบสัมภาระดูอีกครั้ง จนกระทั่งพบถุงใส่ยาเสพติด โดยมาเลเซียเข้มงวดมากเรื่องเหล่านี้ทำให้อาจมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต เกอร์ลี่รับมือกับความหวาดระแวงนี้ไม่ไหวอีกต่อไป จึงได้เอ่ยเรื่องขอหย่าและฉวยโอกาสที่เดียเซียนไม่อยู่ทยอยขนสัมภาระของตนเองออกจากบ้าน เนื่องจากกลัวว่าสามีจะตามไปหาอีก เธอจึงบอกที่อยู่ใหม่กับเพื่อนร่วมงานที่ช่วยย้ายบ้านเท่านั้น ในตอนนี้เองเดียเซียนก็มีแฟนสาวในนิวเม็กซิโกพร้อมกันถึง3คน โดยคนที่เขาโปรดปรานที่สุดมีชื่อว่าลินดา เฮนนิง เธอเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ปี 1953 และเติบโตในฮอลลีวูด ขณะที่อายุได้ 11 ปี พ่อก็ทิ้งเธอและแม่ไป หลายคนจึงคิดว่าการที่ลินดามีแฟนตลอดเวลาตั้งแต่โตเป็นสาว อาจจะเป็นเพราะกำลังพยายามเยียวยาบาดแผลที่ต้องสูญเสียพ่อไปก็เป็นได้ เธอโยนความคาดหวังและความรู้สึกอันแรงกล้าไปที่ตัวผู้ชายเพียงคนเดียว แม่ของลินดากล่าวว่าถ้าผู้ชายคนนั้นบอกว่าพระจันทร์ทำจากชีส ลินดาก็คงเชื่อ หลังจากเรียนจบ high school ลินดาก็เริ่มทำงานนางแบบเพื่อหาเงิน จากนั้นจึงกลายมาเป็นนักออกแบบเสื้อผ้า ซึ่งกิจการก็ดำเนินไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถึงยุคปี 80 เธอก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองแอลบูเคอร์กี รัฐนิวเม็กซิโก ในปี 1999 นับวันธุรกิจของเธอก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้น จนมีบ้านเป็นของตัวเอง ขณะเดียวกันก็หมั้นกับผู้ชายคนหนึ่ง นอกจากนั้นลินดายังชอบใช้เวลาว่างไปกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวและ UFO ซึ่งเธอสนใจมากเป็นพิเศษ โดยในทะเลทรายของนิวเม็กซิโกมักจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ UFO ของมนุษย์ต่างดาว ดังนั้นจึงมีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง ในฤดูร้อนปี 1999 ในงานสัมมนาครั้งหนึ่ง ลินดาได้มีโอกาสรู้จักกับ Daizien Hossencofft หรือก็คือ Daizien Hossencofft ซึ่งเขามักจะใช้ชื่อปลอมต่างๆขณะอยู่ข้างนอก ดีแอสก็เป็นหนึ่งในชื่อเหล่านั้น ลินดาอายุมากกว่าเดียเชียน 8 ปี หน้าตาสะสวยและมีเสน่ห์สมวัย ครั้งแรกที่พบกันก็ทำให้เดียเชียนใจสั่น ลินดายังพบว่าเธอพูดคุยถูกคอกับผู้ชายคนนี้ จนรู้สึกเหมือนได้พบกับคนที่รู้ใจ 2 สัปดาห์ต่อมา ลินดาจึงเริ่มคบกับเดียเชียน และบอกกับเพื่อนๆว่าจะแต่งงานกับเขา ด้านเดียเชียนเองก็รีบยืมมือเพื่อนของตนเอง ให้เข้ามาช่วยไล่ตะเพิดคู่หมั้นของลินดาออกจากบ้านเธอ จากนั้นพวกเขาก็หมั้นกันอย่างรวดเร็ว แม้ว่าในตอนนี้เดียเชียนยังคงมีสถานะแต่งงานกับเกอร์ลี่อยู่ก็ตาม แต่เขาบอกกับลินดาว่าตนเองเป็นหมอ เป็นอดีต CIA ซึ่งหาเงินด้วยการช่วยฉีดสารต่อต้านริ้วรอยที่คิดค้นขึ้นเองให้กับผู้อื่น นอกจากนี้มันยังมีสรรพคุณรักษามะเร็งได้อีกด้วย ลินดาไม่สงสัยในสิ่งที่เดียเชียนบอกเลยสักนิด โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เดียเชียนบอกกับลินดาว่าตนเองเป็นมนุษย์ต่างดาว มีอายุมากกว่า 7,000 ปี อีกทั้งยังเก่งที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์เดียวกัน นอกจากนี้ก็กำลังวางแผนทำลายโลกอยู่ด้วย แต่ถ้าลินดาให้เงินเขาไม่กี่พันดอลลาร์ เดียเชียนก็จะยอมละเว้นชีวิตเธอ เขายังบอกอีกว่าบนโลกใบนี้ตนเองยังมีภรรยาในนามอีกคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเกอร์ลี่ ซึ่งก็เป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกัน แถมยังเป็นราชินีของมนุษย์ต่างดาวด้วย ถ้าหากเกอร์ลี่หายสาบสูญ แผนการทำลายโลกของมนุษย์ต่างดาวก็จะต้องเลื่อนออกไป
Believe that there is an incredibly strong alien presence on this planet. I also believe they've been here long before humans were here. And I believe that they have an agenda of eradicating the human presence on this planet.
Daizien does not control me or dominate me, and nobody does. Whoever can control an opinionated woman, a strong-willed woman, an independent woman? He's brilliant, he's charming. Daizien is a maniac. I mean, he's a maniac.
หลังจากรู้จักกับเดียเชียน นิสัยของลินดาก็เปลี่ยนไปมาก เธอดูงุนงงไปหมด เหมือนต้องมนยังไงอย่างนั้น คู่หมั้นของลินดาซึ่งรู้สึกถึงความผิดปกติของเธอ จึงได้ว่าจ้างให้นักสืบเอกชน ช่วยสืบภูมิหลังของเดียเชียน จนกระทั่งพบว่าเขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แม้กระทั่งชื่อก็ไม่ใช่ชื่อปลอม จึงได้ไปบอกสิ่งที่สืบมาได้กับลินดา แต่เธอกลับไม่แคร์เลยสักนิด อีกทั้งยังไม่เชื่อหลักฐานที่กองอยู่ตรงหน้า และภายใต้เวทมนต์คาถานี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นจริงๆ เวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 10 กันยายน ปี 1999 เกอร์ลี่ไม่ได้มาทำงาน เมื่อดูจากประวัติที่ไม่เคยมาทำงานสาย อีกทั้งสิ่งที่เคยบอกเล่าถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเอง เพื่อนร่วมงานจึงร้อนอกร้อนใจ และโทรแจ้งความในเวลา 8:10 น.พร้อมทั้งเล่าให้ตำรวจฟังถึงความกังวลที่ผ่านมาของเกอร์ลี่ ตำรวจจึงเดินทางไปที่บ้านของเดียเชียน โดยคิดไม่ถึงว่าจะพบเพียงความว่างเปล่า เพื่อนบ้านบอกว่าเขาย้ายออกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แถมวันนี้ก็ยังออกไปแข่งรถบนถนน ก่อนจะสวมชุดลายพรางเดินลงมาจากรถ พร้อมกับทาสีหน้าและคอจนดำสนิท เหมือนกำลังพยายามหลบซ่อน บางทีตอนนี้เดียเชียนอาจจะเชื่อจริงๆก็ได้ว่าตนเองเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาถึงโลกเมื่อ 7,000 กว่าปีก่อน และมีพลังในการพรางตัว ตำรวจจึงไปค้นที่พักของเกอร์ลี่ ซึ่งคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นสารฟอกขาว เจ้าหน้าที่จึงใช้ตัวทดสอบลูมินอลจนพบว่ามันเรืองแสงไปทั่ว นั่นอธิบายว่าที่นี่เคยมีคดีเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อหาตัวเดียเซียนไม่พบ ตำรวจจึงเริ่มค้นหาจากบรรดาแฟนสาวของเขา อันดับแรกก็คือลินดา เจ้าหน้าที่มาหาเธอที่บ้าน พร้อมกับถามว่ารู้จัก Daizien Hossencofft ไหม ลินดาตอบว่าไม่รู้จัก เธอรู้จักแต่ดีแอสฮอสเซนคอฟเมื่อตำรวจบอกว่าชื่อจริงของดีแอสก็คือเดียเซียน แต่ลินดาก็ไม่ได้ดูตกอกตกใจ ตำรวจจึงถามต่อว่ารู้จักเกิร์ลลี่หรือเปล่า ลินดาก็ตอบว่าไม่รู้จักเลย เธอคิดว่าเดียเซียนโสด แน่นอนว่านี่คือการโกหก เพราะสำหรับลินดาแล้ว เกิร์ลลี่เป็นราชินีมนุษย์ต่างดาวที่ต้องถูกกำจัด แน่นอนว่าตำรวจก็ไม่ได้ฉลาดน้อย พวกเขาพบว่าก่อนหน้านี้ลินดาเคยเดินทางไปธนาคารที่เกอร์ลี่ทำงานอยู่ และเกอร์ลี่ก็ยังเคยมาให้บริการลินดาด้วย หลังจากถูกตำรวจสอบปากคำ ลินดาก็เปลี่ยนไปค้างคืนตามโรงแรมต่างๆ และไม่ยอมกลับมานอนที่บ้านอีกเลย ราวกับผู้ร้ายที่กำลังหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงยิ่งรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลของเรื่องนี้1 เดือนต่อมา พวกเขาก็ขอหมายจับลินดาในข้อหาให้การเท็จ นอกจากนั้นก็ยังพบอาวุธด้ามหนึ่งในบ้านของเธอ แต่เพราะมันถูกเช็ดทำความสะอาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า DNA ที่เหลืออยู่จึงไม่มากพอที่จะนำไปตรวจสอบได้ แต่ผ่านไปไม่นานตำรวจก็พบกับหลักฐานสำคัญ คนงานผู้หนึ่งพบเสื้อผ้าที่มีคราบของเหลวสีแดงในทะเลทราย ด้านข้างก็ยังมีเทปกาว ซึ่งมีเส้นผมกระจุกหนึ่ง จากการตรวจสอบพบว่าของเหลวสีแดงบนเสื้อผ้าเป็นของเกอร์ลี่ ส่วนเจ้าของเส้นผมก็คือลินดา เฮนนิ่ง ทำให้เธอถูกจับกุมอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน FBI ก็ตามรอยเดียเชียนจนเจอ จึงควบคุมตัวกลับมาที่อัลบูเคอร์กี แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่สามารถตั้งข้อหาใดๆเขาได้ เพราะเดียเซียนดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ จึงทำได้เพียงฟ้องโทษฐานข่มขู่พยานเท่านั้น เมื่อหมดหนทาง เจ้าหน้าที่จึงต้องกลับไปค้นห้องของเกอร์ลี่อย่างละเอียดอีกครั้ง ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบเส้นผมของเดียเซียนในซอกหลืบเล็กๆแห่งหนึ่ง และจากการตรวจพิสูจน์ DNA บนเสื้อผ้าที่พบคราบของเหลวสีแดงนั้น ก็ยังพบน้ำลายของเดียเซียนอีกด้วย ในที่สุดเดียเซียนและลินดาก็ถูกตั้งข้อหา และหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดของพวกเขาอย่างบิลมิลเลอร์ก็ถูกจับกุมด้วยเหมือนกัน โดยเขาเป็นพวกชอบผจญภัย และเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของเดียเซียนที่ไปช่วยไล่ตะเพิดคู่หมั้นของลินดาออกจากบ้าน ตำรวจสงสัยว่าเขาจะใช้ทักษะของตนเองในการซ่อนตัวเกอร์ลี่ไว้ ซึ่งทั้งสามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา โดยบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเกอร์ลี่ ซึ่งความจริงแล้วเธออยู่ที่ไหน เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน ในปี 2002 เพื่อให้พ้นโทษประหาร เดียเซียนจึงยอมรับสารภาพด้วยตัวเอง แต่เขายังคงยืนกรานว่าไม่รู้ตำแหน่งที่ซ่อนร่างของเกอร์ลี่ สุดท้ายเดียเซียนก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในเดือนกันยายนปีเดียวกัน การพิจารณาคดีของลินดาก็เริ่มต้นขึ้น อย่างไรก็ตาม ตัวลินดาเองไม่ได้หวาดหวั่นในการพิจารณาคดีเลย แต่กลับมีท่าทีตื่นเต้นเสียด้วยซ้ำ
Tell me that again, please.
I've just waited 3 years to go to trial, and now I have my chance. And I was tired of being tried by the press, and now it's time for us to fight back. That's what a trial is all about.
Anything about aliens in all of this?
Oh, I'm sure there'll be an alien or two on the witness stand.
All right. Thanks a lot.
We'll try to keep the aliens out of the jurors.
Okay.
ในการพิจารณาคดี ครอบครัวของลินดากล่าวว่า เธอถูกเดียเซียนล้างสมอง และเขาฉีดสารบางอย่างให้เธอเป็นเวลานาน จนกระทั่งลินดาเสียสติ
She said that she had been appointed a queen of the world and that her responsibilities was to save the world from other queens coming from other planets.
ถ้าหากศาลตัดสินว่าเธอมีความผิดจริง ลินดาอาจจะกลายเป็นผู้หญิงคนแรกของรัฐนิวเม็กซิโกที่ต้องรับโทษประหารชีวิต ทว่าในตอนนี้เอง เดียเซียนที่รับสารภาพผิดแล้วก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับบอกว่า ตนเองเป็นคนวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนลินดาเป็นผู้บริสุทธิ์ เดียเซียนบอกว่าเขาเป็นคนนำเส้นผมที่ใช้เป็นหลักฐานไปวางไว้ในที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกี่ยวข้องกับลินดาเลย แถมยังแสดงท่าทีเหิมเกริม โดยบอกว่าทุกอย่างที่ทำลงไปก็เพื่อป่วนการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ และจะได้ปัดความผิดให้พ้นตัวเอง ทว่าทั้งหมดก็ยังไม่สามารถอธิบายที่มาเกี่ยวกับคราบของเหลวสีแดงจากเกอร์ลี่บนเสื้อผ้า และเส้นผมบนเทปกาวได้ ภายใต้หลักฐานดังกล่าวศาลจึงแจ้งข้อหาลินดา โดยเธอถูกตัดสินจำคุก 73 ปี ต่อมานักโทษคนหนึ่งเล่าว่าตนเองเคยถามลินดาว่าเธอทำอะไรกับเกอร์ลี่กันแน่ ซึ่งลินดาก็ไม่พูดไม่จา แต่กลับมองตรงมาที่เธอ และทำมือเหมือนกำลังกินเนื้อ หลังจากเข้าคุก ลินดายังคงยืนกรานในความเชื่อเกี่ยวกับการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว เธอคิดว่าตนเองกำลังถูกรัฐบาลใส่ความ เพราะไม่อยากให้เปิดโปงข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวออกไป และคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองทำคือการช่วยเหลือโลก และเธอก็คือวีรสตรีคนหนึ่ง เรื่องราวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ฟังแล้วรู้สึกเหลือเชื่อหรือเปล่าครับ ทำไมคำพูดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวของเดียเซียนถึงสามารถหลอกลินดาได้ และ 18 มงกุฎอย่างเขาทำไมจึงสามารถใช้ยาปลอม และผลการทดลองปลอมๆ หลอกหาเงินมาได้ตลอด ชุดลายพรางที่เขาใส่และพฤติกรรมแปลกๆ อย่างทาหน้าทาตาจนดำตอนหลบหนีกำลังอธิบายให้เราเห็นอยู่หรือเปล่าว่า เป็นเพราะโกหกเอาไว้มากเกินไป จนเขาเองก็เริ่มหลงเชื่อในเรื่องเหล่านั้นด้วย ที่น่าสงสารที่สุดก็คือเกอร์ลี่ที่ต้องมาสูญเสียชีวิตลง เพราะคำโกหกเหลวไหลเหล่านี้ แล้วยังมีเด็กน้อยที่เดียเซียนอุ้มกลับมาบ้านอย่างกระทันหันคนนั้น ซึ่งต่อมามีคนรับไปอุปการะต่อ เล่ากันว่าตัวเด็กเองก็กลัวเดียเซียนมาก เมื่อไปที่บ้านของพ่อแม่อุปถัมภ์ก็ไม่ยอมหันไปบอกลาเขาเลยสำหรับเหตุการณ์นี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ